สวัสดีค่ะ อ้อยใจคนโคราชบ้านเองมาอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้มาชวนกิน ไม่ได้มาชวนทำกับข้าวไม่ได้มาชวนทำขนมหรือว่าเต้นนะคะ แต่จะมาชวนทำการ์ดสวยๆค่ะนี่ค่ะ นะคะ สำหรับเทศกาลต่างๆเลยค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็ถูกค่ะ แค่เรามีกระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่แล้วก็เตารีด ง่ายค่ะ รับรองว่าต้องถูกใจคนรับอย่างแน่นอน ลองดูนะคะว่าทำยังไง ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีกระดาษ เตารีดค่ะ แล้วก็กระดาษทิชชู่สวยๆนะคะ นี่ค่ะ กรรไกรค่ะ เอาไว้ตัด แล้วก็นี่ค่ะ ฟิล์ม มาลองทำกันดูค่ะ กระดาษมันมี3ชั้นเนาะ เราก็ลอกมาเลยค่ะ นะคะเนี่ย นะคะเนี่ย นี่ค่ะ มันจะออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ลอกออกมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะเหลือแต่ชั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ ที่เป็นอย่างนี้ กระดาษเลยค่ะ กระดาษนะคะ วางค่ะ วางทับ วางไปเลยค่ะ แล้วก็เอาพลาสติกเนี่ยค่ะ วางทับลงไปอีกรอบนึง นี่นะคะ ทำเองค่ะการ์ด คนไกลบ้านฉัน มีอะไรฉันทำเองเนี่ย ฉันไม่ค่อยไปซื้อเขาดอกคือ ก็หัดเอาเนาะเห็นอะไรมาสวยๆก็มาลองทำดู พอทำแล้วก็อยากแบ่งปันเนาะ ค่ะเราเอากระดาษนี่นะคะทับอีกรอบนึงค่ะ เราก็กะว่า ตรงส่วนหัวใจให้มัน พอดี นะคะเนี่ย เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเรามาตกแต่งอีกทีนึงค่ะมาตัดออกอะไรมันเกิน เราแค่ กะมัน แล้วก็เอากระดาษทับอีกรอบนึงค่ะ เพื่อกันไม่ให้โดนพลาสติกเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวสำคัญนะคะนี่ รีดลงไปเลยค่ะ ทับลงไปเลย เราก็จะได้การ์ดสวยๆ ใครมีไอเดียอะไรที่ต่างจากนี่ก็เอามาแบ่งปันกันได้เด้อค่ะ ฉันก็นี่แหละ อะไรที่ฉันพอทำได้ฉันก็เอามาแบ่งปัน ก็คือ งบประมาณมันก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าเราก็ไปหาซื้อกระดาษทิชชู่เนาะ สวยๆ เจอที่ไหนฉันก็พยายามซื้อเก็บไว้เนาะ อีกอย่างการ์ดมันก็ใช่ว่าจะถูกเด้กันนี่น่ะ นี่ค่ะ เทศกาลกี่เทศกาลวาเลนไทน์จะถึงเนี่ย ก็ได้เลยนี่ โควิดนี่ก็ไม่ต้องไปอะไรมาก มีการ์ดสวยๆทำอะไรที่มัน DIY เองได้ก็ทำค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะมันติดหรือยัง เนี่ย ถ้ายังไม่ติดดีเราก็ทับอีกรอบนึงค่ะ ก็แค่อย่าให้มันโดนพลาสติกเนาะ เนี่ย น่าจะได้แล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ ไอ้ตรงที่ส่วนเกินเราก็เอากระดาษเอากรรไกรตัดออกค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่มันเกิดออกมาเราก็ตัดออกไปเลยค่ะ เราก็จะได้การ์ดสวยๆ วันเกิดวาเลนไทน์ ครบรอบ เนาะจัดไป ฉันก็ ช่วงโควิดฉันก็วางด้วยนี่ฉันก็หาแต่เรื่องทำเนี่ยมันจะได้ไม่เบื่อเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายไม่ถึง ทำจริงๆก็ไม่ถึง10 นาทีหรอกนี่เนี่ยฉัน นี่ค่ะ ตรงที่มันยังไม่ค่อยติดเราก็รีดทับเลยนี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้การ์ดสวยๆนะคะ นี่ค่ะ วาเลนไทน์นี่ก็เตรียมเลยค่ะ ก็อีกแค่ ไม่กี่วันเอง เตรียมการ์ดไว้เลย ไม่ต้องไปซื้อดอกนี่นะ หาทำเองเนาะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่างเนาะ การ์ดสวยๆค่ะ ก็คือว่าฉันเป็นคนชอบทำเนาะ ชอบทำนู่นทำนี่ อะไรที่มันดี แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ฉันก็จะเอามาแบ่งปัน ถ้าใครชอบก็ติดตามได้เรื่อยๆเด้อค่ะ ฉันก็จะเอา ของแปลกๆใหม่ๆ สิ่งแปลกๆใหม่ๆ มานำเสนอ แล้วก็มาชวนทำเนาะ ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ